สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอยู่ป่าเนาะ อยู่ห้วย บ่แม่นอยู่ป่าพี่น้อง มื้อนี้อัน โอ๊ย เห็นบ่เนาะพี่น้อง มื้อนี้อัน มาเลาะห้วยหาหน่อไม้ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าอันดินพงกุ่นๆ พี่น้อง ดินพงกุ่นๆ อยู่เนาะ เพราะว่าฝนมันบ่แฮง มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อากาศบดๆ ก็เลยพามิวกี้มานามื้อนี้ มาเลาะเบิ่งลองเบิ่งพี่น้อง ฝนมันตกแบบว่า ตกสองสามเทื่อ แต่ว่ามันตกบ่แฮง ดินมันบ่เปียกเด้พี่น้อง หาเลาะเบิ่งหน่อไม้ กอแห้งแห้ง เอาเพียงมันสิออกเนาะ บ่คือปีที่แล้วมันยังก็ออก ปีนี้ยังก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย อึดอยากคัก โอ้ เฮาก็มาฮอดเนาะ อันนี้บ่ได้แม่นแต่เช้าเด้พี่น้องเอ้ย ตะเว็นเที่ยงเลยเนาะ ตะเว็นเที่ยงแล้วมา ให้สองพ่อลูกเพิ่นอยู่เถียง มาคนเดียวก็สิบ่ได้คนเดียวปานใดดอก กับบักมุมพี่น้อง บักมุมมาเป็นหมู่ ไม้หน้าแล้งพี่น้อง นี่ อันนี้สิเป็นป่าสวนมันก็จะเนาะ บ่ได้ไปหากอนั่นเนาะพี่น้อง จักว่าออกบ่จัก บ่ได้ขึ้นไปเบิ่ง แต่เพิ่นบ่ทันได้ปลูก บ่ทันได้ไถดอกพี่น้อง ปีนี้ปีที่สองเนาะ ปีที่แล้วเพิ่นก็ขวัดไป ขวัดไปแล้วนี่ แต่ถ้ามันอยู่ห้วยไปสิหางามได้มัน โอ๊ย บ่ได้ขึ้นไปเบิ่ง กะอย่าดอก สิหาลงหลุมก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจังหาเลาะขึ้นไปแถวนั้นเนาะ เผื่อได้ตื่มกันละเล็กน้อย ค่อยหากะมาฮอด ตะเว็นเที่ยงเลยดอกพี่น้องเอ้ย มาแป๊บเดียวแล้วก็สิพาลูกเมือเนาะ มื้อนี้บ่ได้มาอยู่เฮิงเนาะ พาพี่น้องหาหน่อไม้ กอหน่อไม้ก็หลายอยู่ แต่ว่ามัน ถ้าแบบเขาจูดนะเนาะ ถ้าแบบเขาจูดมันสิออกอยู่กอหน่อไม้ อันนี้ก็เจ้าจูดสวนมันก็เจ้า มันลามมันน้อยเดียวนะ แต่ถ้ากอแบบว่าไฟบ่ไหม้ หน่อไม้มันก็บ่ออก เพราะว่ามันแห้งเพิ่น อันนี้ก็เจ้าหักเอาเลยให้ได้บักมุม มุม บักมุมมาเป็นหมู่ หน้าแล้งก็สิสิ้นย่านอยู่ได้ เห็นว่าข่อยก็ได้ คำยามหาเห็ดยังว่าคนหลายเนาะ ยามนี้ก็สิ้นย่านพี่น้อง และหาเลาะลงไปหั่นจักหน่อยแล้วก็สิเลาะขึ้นเทิงเลยพี่น้องเอ้ย สิเป็นตาได้แกงอยู่บ่เนาะพี่น้อง คือมานี่บ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้เด้เนาะ บ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้ แต่ว่าอัน จังได้ก็ได้มาเลย ก็เลยมาเลาะเบิ่งหน่อไม้นั่นแหละ เห็นหน่อไม้เลยพี่น้อง แห้งๆ คำพ้อหน่อไม้ก็ถือว่าโชคดีเติบเลยนี่พี่น้อง นี่ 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 บ่มีมือกล้องมันก็สิยากอยู่เนาะพี่น้อง ก็สิเสียเวลาเลยเนาะ มีมือกล้องถ่ายให้ยังวะ อุ้ย ลองหาก่อนพี่น้อง เผื่อว่าได้สักกอบสักกำก็พอแกงเลยเนาะ แถวนี้มันเป็นดินทรายพี่น้องเอ้ย เอาฝนตกนี่ ตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อมันออกคักอยู่เนาะแถวนี้ จะไปซับเอาก่อนเด้อพี่น้อง ยันคือสีมืดๆ ครึ้มๆ ยันฝนตก ยัน โอ้ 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 ตายแล้วพี่น้อง มันสั่น ยันฝนตกฟ้าเหลื่อมฟ้าดังมาเนาะ แดงคู่สิหัว ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ย ต้องหางแดงตัวนี่ ตายแล้วพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่ได้พี่น้อง นี่ นี่ เอา อุ้มเอ้ย เมือปะข่อยแล้วบักอุ้ม พี่น้อง ทำได้แบบนี้หลายอันก็พอแกงอยู่แล้ว ก็แหนงพี่น้องเอ้ย กะคือสิบ่ได้หาทั่วดอกเนาะ กอหน่อไม้ก็หลายอยู่ แต่ว่า ถ้ามีเวลาหลายๆ หาหลายๆ แหน่ก็น่าจะได้พอแกงอยู่เนาะ แถวนี้มันเป็นดินทรายดีอยู่เด้ ถ้าฝนตกเทื่อหนึ่งสองเทื่อมันก็จะออกผู้แหนงนะพี่น้อง พูน แต่ว่าอันนี้ฝนมันบ่แห้งเนาะ มันก็เลยไม่ออก ดูดิพี่น้อง เลาะขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย มาเด้อมุม มันแห้งเนาะ บ่ทรงมี ตั้งใจก็ตั้งใจพามิวกี้มานาแป๊บหนึ่งหั้นแหละ แต่ว่ามาเบิ่งเพิ่นปันมูลมรดกไฮ่นาตะกร้ากัน ก็เลยแวะลงมาเบิ่งหน่อไม้เลยพี่น้อง บ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้ดอกเนาะ เพราะก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่ได้อันนี้ดอก เพราะมันยังแห้งอยู่ มาเลาะเบิ่งว่าได้บ่ได้ก็บ่เสียหายหยังเนาะ ดูตาย เบิ่งอีกสักกอสองกอก็สิออกแล้วพี่น้อง มันแห้งเนาะ มาเบิ่งกอนี่ คำมีก็คือสิบ่เหลือคนดอกกอนี้ก็เลย ไปเด้อเต้ามุมๆ ไปเด้อลูกเมือปะ บักดอกแดกบ่ได้มานำ บักดอกแดกอยู่นำกระเจ้า อันนี้เขาเป็นเขาจูดแต่เฮิงมันก็ออกแล้วปานนี้เนาะ อันนี้แบบว่าไฟเขาหากระจูดบ่ได้เฮิง จักผู้ใดเนาะมักไปหาจูดป่าจูดดอน เดี๋ยวพี่น้อง แต่ถ้าแบบไฟใหม่ดีรอใหม่กว่านี้นะเนาะ ก็จะไปหามันออกรับทราบอยู่ที่เขาจูดแต่เฮิง เขาไหม้สำนี้ก็พอกระเทินมัน ถ้าไหม้สำนี้มันพอกระเทินมันก็บ่ออกหรอกพี่น้อง คือบางคนก็จะไปหาไม้ไผ่ใหม่แบบใหม่อีหลีรอ ใหม่คือตอหญ้าเผกแบบนี้นะ มันจะออกอยู่ถ้าแบบว่าใหม่แต่เฮิงเนาะ เมือดีกว่า เลาะน้อยเดียวแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเลาะไปก็คือสิบ่มีหน่อไม้เนาะ ออกจากกอหน่อไม้พี่น้อง ย้อนรอยอดีต แต่เก่าคุมแบบนี้ไปหาขวัดเขียด เขียดโม่ เขียดจะนามันเข้าคุม ได้หลายได้แต่เก่าเขียดหลาย เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีพี่น้อง มันอึดแล้ว แต่ก็ไปหาขวัดเอา โอ้ย ได้เครื่องของพี่น้อง เดี๋ยวนี้ย่านอย่างเดียวคืองู ขวัดลองเบิ่งดูพี่น้อง ลองให้พี่น้องเบิ่งกัน แต่เก่า โอ้ย คุมแบบนี้ค่ะ เขียดเข้าส้น ซุมื้อนี้บ่มีฮอดคนขวัด เพราะว่าขวัดแล้วมันบ่มีเนาะพี่น้อง สุดท้ายมาเบิ่งกอหน่อไม้กอเดียวนี่ก่อน อันคือสิบ่มีคือกันหั่นแหละพี่น้อง ปีที่แล้วดอกกระจอกกระเจียวออกเพราะว่าฝนตก ปีนี้อิหยังก็ไม่มีจ้า โคกแห้งจ้า แดดสองหนเนาะปีนี้ เดือน 6 ลาวแล้วก็ส่ำว่าเดือน 5 แต่เก่า ไคแต่มันบ่แดดมื้อนี้ ถ้ามันแดด โอ้ย มันแดดข่อยก็บ่มาแล้วนะมื้อนี้เนาะ แบบเนี้ย เอาเพียงมันจะไปมีเนาะพี่น้อง นี่ที่เข้าได้นะคือ ก้อนไม้ไผ่ไหม้ดอกมันออกค่ะ แบบนี้ค่ะฝนตกระดับ หลายเถื่อผมมันจังออก ไม้ก็ได้ทั้งสามอันคือเห็นเลยพี่น้องมันบ่มีมันแห้งมันแรง ดอกกระเจียวก็บ่ออกเป็นความจะว่าวเลยนะเว้ย ปากกระเจ้าคือออกใช่บ่
มันแห้งแล้งมันฝนบ่ได้ตกจังนี้
มันเนี่ยบ้านชีวิไลบ้านใกล้ๆก็แห้งแห้งก็ยังออก เห็นก็เจ้าแดงๆลงก่ำอยู่บ่มีจักดอกเลยบ่ออกจักทีเลย
บ่มี
มิวกี้กับโพดอะไรตอนนี้12 โมงกว่าก็จะบ่ายโมงยังบ่นอนอยู่พี่น้องป้าโต ปกตินอนจะตื่นแต่เฮิงเลยได้จำนี้
บ่นอนแล้ว
ยังอ่ะเลยมื้อนี้มาบ่ได้เอาของมิวกี้มาเลยเนาะเอามาแต่กางเกงตัวหนึ่งกับเสื้อตัวหนึ่ง แล้วก็ผ้าอ้อมสองผืน
แขนตัวเลนตัวเลน
นมก็ส่งใส่ขวดมาขวดดากดากดากดึงขึ้นได้ส่งค่ะดากดาก
มันดื้อเด้
แล้วเบิ่งด้วยสวนมันจ้ะ นึ่งข้าวพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็มันก็ชีบ่ายเลยเนาะ เพิ่นก็น่าจะกินข้าวอยู่หน้าแหละมื้อนี้ โอ้เพิ่นยังพาพ่อนะบ่าวนะสาวแล้วก็ ผัวนะสาวเพิ่นเนาะยังพากันไปพังรักอยู่ มาข้าวหนึ่งยามเที่ยงว่าแม่เพิ่นช่องเท่าเพิ่นบ่ได้นึ่งข้าวหลายนะ บ่มีหยังกินก็คือสิเป็นปลาในหนองแหละพี่น้อง ผู้บ่าวจอนก็ได้ฝนก็บ่ตกบ่ตีโอ้ยมันยังก็บ่ออกปีนี้ พี่กายนี่เห็นนะ ไม่น้ำมันก็บ่ได้เนาะ แห้งแล้งคักลีดินพงกุ่นๆพี่น้องคล้ายแต่ว่ามันบ่แดดบ่แดดแต่มันก็อ้าวเนาะเว้ยเนาะ โอเคพี่น้อง โอ้สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้สำหรับเบิ่งเดิน เดินเป็นแปลนนั่นนี่ บ่ได้มาให้มาหน้า2 เดือน2 เดือนกว่าแล้วมั้งค่อยบ่ได้มานี่ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วสบายดีสวัสดีไปกับเทียงนาน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย